ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรนะคะไปติดตามการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาค่ะการหลอกลวงชาวต่างชาติและก็การค้ามนุษย์ค่ะ พลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรพร้อมด้วยพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูไปติดตามขับเคลื่อนมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาชาวต่างชาติถูกหลอกลวงและการค้ามนุษย์ในพื้นที่อำเภอแม่สอดอำเภอพบพระและก็อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากและได้มอบไปประกาศชมเชยให้แก่กำลังพลที่สามารถตรวจสอบพบการซุกซ่อนและลักลอบเคลื่อนย้ายรถจักรยานยนต์ที่ผิดกฎหมาย จากนั้นนะคะเดินทางไปพื้นที่แนวชายแดนเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ร่วมปฏิบัติงานและได้เน้นย้ำให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดอย่างเข้มแข็งและจริงจังตามมาตรการทั้งสี่ประการได้แก่หนึ่งการคัดกรองโดยทำการคัดกรองการเข้าพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากทั้งทางพื้นดินและทางอากาศสองเรื่องของการตรวจสอบที่พักทำการตรวจสอบโรงแรมที่พักทุกแห่งในพื้นที่ที่ชาวต่างชาติเข้ามาพักสามการจำกัดการเข้าพื้นที่จำกัดการเดินทางเข้าพื้นที่ของบุคคลต่างชาติโดยทำการตั้งด่านตรวจร่วมสี่ฝ่ายเพิ่มเติมบริเวณเส้นทางที่จะเดินทางเข้าไปในพื้นที่ปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจำนวนห้าด่าน สี่ การสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนโดยบูรณาการกำลังร่วมสี่ฝ่ายระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านและชรบในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเส้นทางหลักแล้วก็เส้นทางรองที่จะเข้าสู่แนวชายแดนของอำเภอแม่สอดจำนวน สิบสี่ จุดตรวจเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวต่างชาติลักลอบข้ามแดนเข้ามา